สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะใน Good Morning Kitchen ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเมนูหมูน้ำปลาร้าผัดพริกหยวกค่ะ เริ่มแรกนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ เมื่อส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาร้านะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะ ตัดรสนิดหน่อยค่ะ จากนั้นค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ จะสังเกตนะคะว่าดีมนะคะไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ เมนูนี้น้ำมันออกมาจากหมูไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย แล้วก็ใส่พริกหยวกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ผัดให้เข้ากันจนสุกเลยค่ะ อาจจะปิดฝานะคะ ให้ผักสุกนะคะ ผัด ผัดเรื่อยๆค่ะ ผัด เมื่อผัด เมื่อผักเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะแล้วนะคะ นั่นก็คือหมูปลาร้านะคะ หมูน้ำปลาร้าผัดพริกหยวกของเรานั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบนะคะ ไม่เยอะด้วยนะคะ ใช้เครื่องปรุงแค่สองอย่างนะคะ ก็เอาไปลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ